แต่ว่าขายร้อยร้อยห้าสิบให้ราคาเครื่องเดียวนอยากๆแล้วก็งามไม่ที่คนสะสมหรอมันบ่ใครให้น้อย ไม่ได้ให้น้อยง่ายๆกับนอละเท่าบาทออกง่าย
อันจังที่เท่าไหร่นี่แม่ค้า
รุ่นใดให้นอนละเช้าบาท
โอ้ยบ่ยัง
บ่ยัง
บ่ยัง
ขายง่ายขายง่ายนะ
สร้างบ้านน่ะบ้านเสียได้นั่นจะได้หลายๆแต่ได้เนาะ
อันถึง อันอัน อันถึงถึงขายง่าย
จังไหนจังไหนก็ขอรถขอลูกเนี่ยถอน
โอ้วัดน่ะละเงินหลายเด้อ
มันบ่มีเงินวัดนี่
ก็ว่ามันจังซั่นล่ะอยู่วัดวันมือจังเสียเงิน
วัดทุกเขาเจ้าทุก
บ่มีบ่
ง่าย
ของก็ตั้งไว้
มีวัดวัดทุกบ่มีวัดทุกบ่มี
ของก็ตั้งไว้ของก็ตั้งไว้
วัดนี่แหละแห่ง
นี่แม่น
วัดน่ะเงินหลายคนไปมักไปเฮ็ดบุญ
มันมันมันบ่มีเหรอคำสั่งจะได้มาขอ
กะสิเงินกะสินำไม่ออกพอออกนี่ล่ะค่ะว่า
ไม่ออกกระจอดเลยเนี่ยมัน
อันอันนี้ขายจะไหนแม่ค้านี่
มันมัน มัน
เฮ้ยไปว่าบ่มีเงินเด้อ
อันนี้อันนี้เท่าไหร่
250
น่ะใส่ละเฮาสิเอาจังไดล่ะบัดที่นี้เฮาจำเป็นต้องจัดที่
ถ้าเท้าไปออกแดดแนะนำซุมหุ่นเด้อใหม่ตักแดดได้ซุมนี่เอาไปตักแดดมัน
ร้อยน้ำมันออก
เออ
บ่บ่บ่เป็นนอก
ปากมันออกหักคล้ายๆว่าฝากเลี้ยงเธอ
เรียก ท่านได้วาง
ฝากเธอเลี้ยงไว้ก่อน
ค่ะถ้าบ่รอแล้ว
ถามมาคนละครึ่ง จะได้คำตอบน้ำเงินไปวะนี่
คนละครึ่ง
เออนี่ละคนละครึ่งเออนี่ละ
มันเป็นกลิ่นหอมบ่คะเถาแก่ขา
ไม่มีค่ะ
ไม่มีกลิ่น
ไม้ไม่มีกลิ่น
ไง
ไม้ไร้กลิ่น
สวยงามเฉยๆไม้ไม่มี
เอาไม้ไม้ความสวย
สี่
ว่าคือจังได้
อะไร
ต้นละ
เป้าเป้า
เออ เห็นหมูหลายๆเด้อว่าเนี่ย
มา เลยเดี๋ยวสิแท็กพระอาจารย์เด้อเดี๋ยวสิขอแท็กพระอาจารย์
แดนเขามาแม่
ครับ ไม่เตี้ยไม่ไม่ไม่เตี้ยน้อย
ไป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 
เอาเอาหยิบถือไปก่อนถือไปก่อนเอากล้องลงก่อน
ก็ได้ มาเลยมา
ไปก่อนให้เท่าแก่อันนี้ก่อน เดี๋ยวนะ
เอาว่ากล้อง
อยู่พี่ก็ได้
อ่าเห็นเห็นเห็น
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นบ่เห็นบ่เย่
โอ้ย
อ่าสวยงามมากเลย
เปิด
มันรีเดี๋ยวนี้สวยก็เจ้า
โมทนาสาธุบุญกับเจ้าของร้านผู้ใจดี
แล้วมาเยอะๆทุกวัน
มามาแย่บัดนี้มาแย่
เป็น
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ก็สู่แดดค่ะแต่นะ
นี่ล่ะไม่ต้องย่านเนาะคนศีลคนต้อง
สิว่าดำจะบอกขาใจายเงินเหรอคือรถ
อันนี้ก็ซื้อต้นตัวเนี้ยห้าร้อย
ไม่ค่อย
สาธุอันนั้นก็ส่วนตัวขึ้นรถ
บ่เอาป้ายบ่
เอาเอาเอาไป
เดี๋ยวเอาป้ายไปเนี่ย
เดี๋ยวป้าตาม
บ่เอาป้ายบ่
มีป้ายบ่นี่บ่นี่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
ป้ายเอา
เอาไปเดี๋ยวจังเหน็บให้ใส่ถุง
เอาเถาแก้วเถาแก้วไปจัดการป้าย
ไปไหม
เป็นอันนี้ย่าย
ใส่นั่นให้
อ่าเออเขียนใส่
นี่
อันนี้เพื่อพัฒนาบนบนแตกบ่ทุกคนเขานี่เขาตาหนอเขาจะให้หนอนะเนี่ย
เออ
โอ้เป็นเรื่องอะน้องมัน สามร้อย
สามที่สามถ้วน
สามส่วน
ถ้าขาย
โอ
เงิน้สาม
ตา
บ่แพง
ร้อย
ว่าหนูขายกับห้าร้อยบาทคืออยู่จะแบ่งให้เฉยๆจะเห็นว่าอย่างนั้น
ซื้อรถย่ายน้อย
นี่จะเออวันนี้ถ้าสมมติว่า.